สวัสดีค่ะ ครัวไก่จ๋าก็มาอีกแล้ว วันนี้เป็นวันหยุด ครัวไก่จ๋าจะไปดูคอนเสิร์ตที่ O2 Arena นะ ตามไปค่ะ วันนี้อากาศดีมาก เราจะออกจากบ้านประมาณบ่ายสี่ 3:45 จะไปขึ้นรถไฟนะคะ ไปลงที่ลอนดอนบริดจ์ ไปค่ะ เราไปดูบรรยากาศที่สถานีรถไฟ เราต้องไปขึ้นรถไฟประมาณ2ต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินจากบ้านไปขึ้นสถานีใกล้ๆบ้านเรา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ station รถไฟก็มาแล้วค่ะ เราจะขึ้นสายนี้ไป Charing Cross นะคะ วันนี้เป็นผู้หญิงขับรถขับ train นะคะ ผู้หญิงขับ train ขึ้นไปค่ะ หาที่นั่ง เราจะนั่งตรงนี้ เราก็มาถึงลอนดอนบริดจ์แล้ว เดี๋ยวเราจะลงไป Underground นะคะ ตามไปค่ะ เราจะลงไปข้างล่างไป Underground เราก็จะไปต่อ Underground ออกจากตรงนู้นมาแล้วนะคะ เดินไป Underground ถึงแล้วค่ะ เราก็จะเข้าไปข้างใน Underground ดูสิ เข้าไปค่ะ เข้ามาแล้ว เราก็จะลงไปขึ้นรถไฟ Underground เราจะเข้าแถวรอตรงนี้ รอรถมา รถไฟมานะคะ รถไฟก็มาแล้วใต้ดิน คนแน่นมาก เราจะมาตรงนี้ เข้าตรงนี้ รอให้ประตูเปิด ก็มาถึง North Greenwich เราก็ออกจากสถานีนี้ แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะเดินไป O2 The O2 Arena นะคะ เราก็ออกมาจากรถไฟใต้ดิน ก็จะเดินไป O2 นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป เพราะว่าคอนเสิร์ต2 ทุ่ม แต่เราจะมาหาอะไรทานก่อนใน O2 ตรงนู้นนะคะ บางคนเขาจะซื้อตั๋วแล้วขึ้นไปข้างบนเพื่อดูวิวเดินข้างบนนั่นเลย หลังคา O2 They have street food there, but we don't need it. We go to have sushi. นู้นก็ coffee shop แล้วก็อาหาร ทานอาหารตรงนู้น นี่ตรงนี้ก็ทางเข้า The O2 นะคะ เราจะเข้าไปข้างในจะมีร้านอาหารเยอะมาก เราจะไปหาดูว่าเราจะทานอะไรนะคะ ใน O2 แล้วค่ะ เราจะเดินดูร้านค้าและร้านอาหารนะคะ
Guess we go in there. Oh, no, oh, hang on. Hang on. Hey, yeah.
ข้างบนสวยมาก คนทยอยออกไปข้างนอก สงสัยคอนเสิร์ตเพิ่ง เลิกนะคะคนเยอะมาก ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น shopping mall ให้คนเดินช้อปปิ้ง ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ
Hotel chocolate.
Where?
Down in there. Come on, let's go in.
Oh, this one nice. Hotel Chocolate คนเข้าแถวเพื่อที่จะเข้าไปดูคอนเสิร์ต แต่เรามีticket แล้ว แต่ก็ยังเข้าแถวได้ ไม่ต้องต่อแถวค่ะ เพราะว่าเราซื้อตั๋วไว้แล้ว แล้วก็เข้าเลย ส่วนตรงนู้นเขาก็จะต่อแถวกัน นี่ค่ะ เข้าไปข้างใน โอ้ ตรวจกระเป๋าค่ะ เขาจะไม่ให้เอา handbag เข้าไปข้างใน เราต้องตรวจก่อน เข้ามาข้างในแล้ว ดูสิ เขาให้อันนี้มา Cinema World of Sky ใช่ไหม เราจะ ขึ้นไปข้าง คือหลายชั้นมาก บาร์ดื่ม
No, where do we go to the
ลงหาทางเข้า
To the ground floor there and then over to A2, which is the block in the middle in front of the stage.
Thank you very much.
เราก็เข้ามาถึงแล้ว ดูสิ
Do you think you could throw a dog with one hand?
Yeah, one hand.
อย่า คือเราจะนั่งตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามานั่งแล้วค่ะ คอนเสิร์ตจะเริ่มประมาณ2 ทุ่มนะคะ คนก็ทยอยตีตั๋วเข้ามานั่ง รอค่ะ นั่งรอถึงเวลาคอนเสิร์ตเล่นนะคะ คอนเสิร์ตก็จบแล้วค่ะ คนก็ทยอยออกกลับบ้านกันค่ะ คอนเสิร์ตจบแล้ว เราก็กลับบ้านกันค่ะ Good night นะคะ everybody.